สบายดีฉายเดี่ยว เด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ ปาบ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 ตอนนี้ผมพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านเจ๊จอยนะครับผมเป็นร้านยำนะครับแถวในหมู่บ้านทรัพย์ธานีห้าคลองแปดนะครับผมตอนนี้เราได้สั่งอาหารไปที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามารอดูหน้าตาอาหารกันแล้วก็ถามว่าเรามีอาหารอะไรที่น่ากินมั่งเดี๋ยวคอยดูกันครับผม นี่คือทั้งหมดยำเกือบจะทั้งหมด Everything Jingle Bell ของร้านเจ๊จอยยำยี่สิบบาทนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละรายการดีกว่าเริ่มจากเริ่มจากอันนี้ก่อนมายำหอยนางรมนะครับ เปรี้ยวรสยำเปรี้ยวอร่อยจี๊ดจ๊าดแซ่บร้ายแหละอ่ะเจ๊หญิงลองชิม ยี่สิบบาท
อืม เปรี้ยวมาก
เหมือนน้ำยำเขาเป็นน้ำยำสำเร็จเนาะ
ใช่
ใช่น้ำยำเขาน่าจะทำไว้ ยำไม่แม่
มาม่า
ขอบคุณที่แก้ให้ครับผม
เป็น
อันนี้เขาใส่เครื่องเครื่องอันนี้มาม่าไปด้วยชิมดูดิอร่อย มันจะมีมันจะรสชาติอีกอย่างหนึ่งน่าจะได้รสชาติมาม่าแหละมันจะเปรี้ยวๆออกมาม่าหน่อยไหมเปรี้ยวมะนาวเปรี้ยวรสชาติมาม่าไป
ได้
ถ้ายำนะถ้าถ้าของสดอย่างเงี้ยมันจะหวานอร่อยส่วนน้ำยำอ่ะมันเป็นน้ำยำสำเร็จอยู่แล้วอ่ะ ซึ่งผมชอบน้ำยำเขานะส่วนตัวน้ำยำเขาโอเคเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสะใจดีพี่หญิงลองอันนี้นี่หน้ากล้องทำเป็นหนิมกินคำเล็กๆ
ปกติ
<laughs> อ๋อปกติ
อืม
ปกตินัว
อร่อยอร่อย
อร่อยนะ
อร่อยทุกอย่างอ่ะ
โอ้โหมีมาเพิ่มอีกฮะ ต่อกันยาวๆครับเริ่มจาก กะเพราหมูสับเนี่ยทุกอย่างยี่สิบเดี๋ยวลองชิมกะเพรายี่สิบบาทกัน อร่อย อร่อยสมราคา หมูมะนาวมองไปทางไหนก็มีแต่ยำนี่ถ้าสั่งมาเนี่ยถ้ามากันห้าคนเนี่ยสั่งคนละยำคนละยำกันทั้งนั้นเลยนะเป็นคนละยำกันทุกคนเลยนะ
อันนั้นเลว
อันนั้นเลวละยำใช่ไหม <laughs> ยำวุ้นเส้นครับนี่เบสิกเลยยำวุ้นเส้น นี่
เผ็ด
อร่อยทุกยำเลย นี่พี่หญิงเขานำเสนอตัวนี้ตัวยำมะม่วง อืม แซ่บอีหลีชิมนะชิมชิมชิมยำคอหมูย่างอันนี้เขาบอกว่าเด็ดที่จริงมันเด็ดทุกยำมาแหละแต่คือนี้คือชอบส่วนตัวนะฮะ Very good. I I love texture หมูย่าง พูดไทยดีกว่า <laughs> กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะมึงเอ้ยคุณทอดบ้าน อ่ะโอเค ตอนนี้ผมก็อยู่กับเจ๊จอยเจ้าของร้านนะครับ ต้องถามก่อนว่า
สวัสดีค่ะ
อ่าต้องถามก่อนว่าไอเดียยำยี่สิบบาทนี่ เรามีความคิดจุดประกายอะไรมาจากตรงไหนมี
มาจากที่ขายยำอยู่หน้าหมู่บ้านแล้วขายดีมากค่ะ ลูกค้าติดใจรสชาติพอเสร็จแล้วเราก็มาดูว่าช่วงสถานการณ์ตอนนี้มันช่วงโควิด
อ่าฮะ อืม
คนก็ตกงานเยอะ รายได้ก็น้อยลงเศรษฐกิจก็ไม่ดี เราก็เลยว่าเออเรามาสายนี้แหละ เข้ามาเปิดร้านแล้วก็ขาย ยี่สิบบาทดีกว่า
ก็เลยมีปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะทุกทุกคนทุกคนทานได้หมด
โอเค แต่ผมเห็นข้าวกะเพราให้เยอะมากเลยนะ นี่ถ้าเข้ามามีเงินยี่สิบบาทกินข้าวกะเพราก็อิ่มแล้วนะ
ค่ะ มี สี่สิบบาทก็เข้ามาทานได้ ทานกะเพรา ทานต้มก็อิ่มแล้วค่ะ
ให้เจ๊จอยฝากร้านหน่อยว่าที่ตั้งที่ร้านอยู่ที่ไหน
อยู่ในหมู่บ้านทรัพย์ธานีห้าซอยหนึ่งนะคะ ผ่านจะมีป้อมยามแต่ผ่านเข้ามาได้เลยบอกป้อมยามนะคะ มาร้านยำ เข้ามาเห็นร้านเลยค่ะ ร้านสวยค่ะ บรรยากาศดี
ร้านเปิดไปกี่โมงครับผม
เปิด สิบเอ็ดโมงค่ะ ปิด สี่ทุ่มแต่ปิดครัว สามทุ่มนะคะจน
ก็คือสามารถนั่งชิลได้
นั่งชิวๆได้เลยค่ะ ของหวานของคาวเรามีครบค่ะในร้าน
ลัง
ของมึนก็มีนิดๆ
แล้วมีเพจร้านไหมเอ่ย
เพจร้านมีค่ะ สถานีมียำ by เจ๊จอยค่ะ มีเบอร์โทรด้วยนะคะ
สวย
ศูนย์หกหนึ่ง สองศูนย์สาม สี่เก้าห้าห้า
น้ำยำของเราเป็นสูตรของทางร้านใช่ไหม
สุดของคุณแม่เลยดั้งเดิมโบราณตอนนี้คุณแม่ยังอยู่
คุณแม่เลยดั้งเดิมโบราณ
เก้าสิบ กว่าใช้น้ำมะนาวสดค่ะ ทานแล้วจะได้รสชาติของมะนาวเลย มะนาวสดๆค่ะขอบคุณนะคะ
ไงต้องขอบคุณเจ๊จอยมากเลยนะครับ เชิญมาอุดหนุน เชิญชวนทุกคนนะครับ มาช่วยกันอุดหนุนมาอุดหนุนเจ๊จอยกันเยอะๆนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฉายเดี่ยวด้วยเด้อที่สำคัญครับอย่าลืมกด ปิ๊กกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี บ๊ายบาย